เอาละครับผมวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง CHL Channel นะครับผม วันนี้ตัวที่ผมเล่นนะครับ จะเป็นตัวของ Alice นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว skin เอ่อ Chibi Skeleti ของ Alice นะครับ เป็น skin ฮาโลวีนนะครับ ได้มาจาก Valor Pass นี่ สวยๆมากครับ มีเอฟเฟกต์ skill อลังการด้วยนะ เราลองมาดูกันเลยดีกว่า ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวกดมาในโหมดธรรมดานะครับผม เพราะว่าตัว support เนี่ยเป็นตัวที่ผมค่อนข้างจะถนัดน้อยที่สุดนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือ ก็เลยวันนี้กดเป็น support แทนแล้วกัน มาเล่นในโหมดธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องคอยเลี้ยงโจ๊กเกอร์ไว้ครับ น่าจะอัพเป็น skill หนึ่งนะครับ อืม เรียบร้อยไปแล้วครับ เด็กสตาร์โดนทาร่า first blood ไปแล้ว โอเคครับ ดักตรงนี้ครับ คอยเลี้ยงเพื่อนเอาไว้นะครับ นี่ skill ที่สอง โอเคนะครับ ผมว่าสวยดี เดี๋ยวเราต้องลองมาดูแบบ skill ulti นะครับ ว่าจะอลังการแค่ไหน แต่เท่าที่เห็นมาผมว่า สวยอยู่นะ เอาจริงผมว่าคุ้มราคานะครับ skin นี้ คนเยอะนะครับ ตอนนี้ด้านบน เดี๋ยวอีกสักพักนึงน่าจะมี fight กันเกิดขึ้นนะครับ อ่าแล้วตอนนี้เอเซนก้าเรียบร้อย slow ไป โอเคครับ กดฮิวมูนะ น่าจะโดนนะครับนะ โอ้ เมื่อไหร่จะเวลสี่นี่ stun ไปทีหนึ่ง เป็นเหมือนออร่า เป็นหัวกะโหลกธีมฮาโลวีนนะครับ ถ้า skill มันนะ เนี่ย เห็นไหม นิดเดียวจะเวลสี่แล้วครับ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ไปเพื่อนเพิ่มเกาะให้ จะน่าจะเวลสี่แล้วนะ ถ้าเวลสี่นี้บอกเลยว่า skill อลังการมาก ผมชอบนะครับ สวยดี มีคนจะเข้ามาในพุ่มนะครับ อืม stun ไปทีหนึ่งเวลสี่แล้ว เตรียมได้เลย เตรียมมีเรื่องได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห แข็งเป็นหิน ulti ไป ulti ดักไว้ครับให้เขาเข้ามา ตอนนี้เรามีสองคนนะครับ เพื่อนเรายังไม่มาเติมนะ อันตราย โอเคเพื่อนมาเติมหน่อยขอแรงสนับสนุน ก็ตอนนี้ mage เรากำลังเดินขึ้นมานะครับโอ้ย โอ้โหเจ็บมากเจ็บมากโอ้โหไฮเตะ ulti ดีนะเขาไม่ ulti สุดถ้าเขา ulti สุดนี่คือ เราตายไปแล้วนะ น้องอลิสมาแล้วจ้า ขอกำลังสนับสนุนหน่อยเพื่อน มาแล้วครับโจ๊กเกอร์เคลียร์คลิปไป โอเค เช็คป่าให้นะครับ โอเคนะครับของ support ก็จะเป็นของ support น่าจะของ support mage นะ สำหรับอลิส ก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยเล่น นานๆทีนะครับ ไม่ค่อยเล่น support สักเท่าไหร่ แต่ support ก็จะเป็นลิกเตอร์ roam ครับ ไม่ก็เวเลสอะไรอย่างนี้ แต่ตัวนี้ก็โอเคอยู่ สวย ตอนนี้น่าจะออกเป็นโล่น่าจะคุ้มที่สุดนะครับ น่าจะช่วยคุณได้เยอะ โอเค โอเคครับฟลอเรนติโนตอนนี้ฟลอเรนติโนฟาร์มนะครับเอาขึ้นมาถึงบนเลยโอ้ย stun สอง โอเค เลเตอร์มาละพร้อมไฟแล้วตอนนี้เต็มตัวละ เปิด ulti เข้าไปเลยเดี๋ยว อย่านะอย่านะ โหยืนแบบนี้ก็ ulti สิครับโดนผลักด้วย stun สอง มาเพื่อนมาเร็ว เรียบร้อยเอาได้ kill ด้วย โอ้โห อลิสก็ kill ได้นะครับ ไม่ไม่รู้เขาติดอะไรถึงตายโอ๊ยธนาคตโดน stun ไป ตายเนี่ยตายเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโจ๊กเกอร์ วิ่งมาวิ่งมา เดี๋ยวพี่พาไปคิวน้อง โอเคเดี๋ยวผม warp กลับบ้านก่อนดีกว่า นี่เนี่ยเช็คพุ่มไปทีหนึ่ง เออ โอเคเคลียร์คลิปไป เออเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้ ก็ late game ผมดูทรงแล้วน่าจะตึงๆอยู่นะ แต่ว่าทาร่าเขาจะเคลียร์คลิปว่ะไม่ได้หรอกใส่ตีเข้าไปเลย โอ้ลุมทาร่าตัวเดียวสี่ตัว เรียบร้อย teamfight นี่ต้องบอกว่าสุดจริงครับ สี่ตัวลุมตัวเดียวจะเคลียร์คลิปเหรอฮายาเตะไม่ได้นะ โอ้ยเพื่อนมาเพื่อนมาไปใส่เกาะแล้ววิ่ง สลับเลยเพื่อน เช็คภูมิไปหนึ่งทีอ่ะนาคอสอยู่ตรงนี้ ก็เราโยกมาแวะกลางก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปล่างกัน แวะมาช่วยกลางกันก่อน น่าจะได้ป้อมนะครับ วางอันติดักเอาไว้ อ่ะแล้วนาคอสโดนสตันพอดีนาคอสน่าจะตาย เฮ้ยอ่ะผมได้คิวอีกแล้ว โอเค คุ้มอยู่มันยกไปล่างกันเลยดีกว่าโอ้ยไอรี นี่เนี่ย ไปเพื่อนตรงล่าง ก็ต้องขอกำลังสนับสนุนด้วยนะครับตอนนี้ เขาไม่ยอมสลับว่ะ เด็กสตาร์ ยังไงเนี่ย เขาน่าจะอยู่ช่วยเราก่อนนะ เฮ้ยโดนสตันนั่นน่ะ แต่ว่าเพื่อนเราเข้าไม่ถึงนะเมื่อกี้มันไกลขึ้น โอเคทาร่ามันยังไงวะ เฮ้ย จะวางกันตีนแล้วนะเมื่อกี้ ใจร้อน โอ้สตันไม่โดนด้วย มาเพื่อนเรามาแล้วตอนนี้น่าจะใส่ได้นะ ตาย สวยโอ้ยโอ้ยแล้ว ผมตาย รอด้วยโจ๊กเกอร์เพื่อน มาเติมแล้ว ตอนนี้น่าจะได้ป้อมนะครับให้เตะเขายืนคนเดียวด้วยใส่ ulti เข้าไปเลย ใส่ ulti เพื่อเป็นการไล่เขานะครับ โคเขา เฮ้ย โอเคได้ป้อมด้วยได้เครดิตผมอีกละ ไป ตอนนี้เคลียร์ไปด้านล่างครับ เดี๋ยวเรายกไปเล่นตรงกลางกันไปช่วยไฟตรงกลางกันนะ เราดูเหมือนโจ๊กเกอร์ ใจเย็นหิวให้ เฮ้ย ทาร่าตามปะ ชิบหายแล้วโจ๊กเกอร์เรา สวยเนี่ยแบบนี้ ไม่น่าทันว่ะ ผมน่าจะเป็นลายต่อไป อ๋อช่วยผมด้วย ผมเพิ่งเกิดใจเย็นเพื่อน สตันดักโอ้ไม่โดนเรียบร้อย โอ้เขี่ยคลิปยากว่ะ ulti เลยแล้วกัน โอ้รู้สึกว่า เขี่ยคลิปไม่ตายสักที ขัดใจผมมากเลยนะผมเลย ulti ไปซะเลย ยี่สิบเวงครับแป๊บเดียว โอ้ต้องเคลียร์ wave ที่สองอีกว่ะ โอ้ย เคลียร์ไปเรื่อยๆน่าจะ โอ้กว่าจะเคลียร์เสร็จนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเติมเพื่อนกัน เฮ้ย โอเคโจ๊กเกอร์มา โอเค ใส่ ulti ไปเลย โอเคครับรวมกับ damage ของโจ๊กเกอร์นะน่าจะพอฆ่าได้ละมั้ง ไม่ว่าแต่เขาหนีว่ะ ผมจะพูดเนอร์ทำไมวะเนี่ย ไป stun ไปโอ้ไม่โดน ทาร่าเมื่อกี้นายทำเรานะ ยังไงดีเพื่อน โอ้แต่ map เปิดแล้วครับ ถอย นี่ ไป ผมชอบท่า ulti มากเลยนะท่า ulti สวยมากเลย รู้สึกแบบเป็น skin วิลเลอร์พาร์ทที่มีอะไร เยอะดีอ่ะแต่จังหวะนี้ก็ น่าจะเรียบร้อยครับเด็กซ์ตร้า แต่เราต้องช่วยเพื่อนนะ โดน ulti แล้วไปวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ได้ไม่ได้ทางนี้ มาแล้วเพื่อน ยังไง ต้องคุ้มกันโจ๊กเกอร์เป็นพิเศษนะครับ ตอนนี้ เหมือนโจ๊กเกอร์เราจะเป็น หัวใจหลักของ damage นะ เป็น damage แบบ burst นะครับแล้ว ulti ไป จะได้ป้อมหรือเปล่า ต้องได้นะครับ โอเค ได้ป้อมนะครับ ไปป้อมกลางต่อเพื่อน เด็กสตาร์ดัน creep มาแล้ว ยังไงดี หยอดไป โอเค แตกได้เรื่อยๆ อ่ะ ulti หรือ cooldown เสร็จพอดีครับ เปิดเข้าไปเลย ไปไหน ทาร่า stun โอ้ยไม่โดน นี่ อีกสิบสามวิจะมี ulti ใหม่ครับ เร็วมากเลยนะ ไปเพื่อน นี่ เพิ่มเกาะสี่คนเลย ไป เข้าไปเลย เรามีโล่ ulti มาอีกแล้ว ยังไงวะ ยังไงวะ โอ้ ปล่อยไปครับ ปล่อยไป เดี๋ยวให้เด็กสตาร์เขาตามไปคนเดียวครับ เราไป support เพื่อนดีกว่า โอ้ เรียบร้อย ถอย น่าต้องถอยครับจังหวะนี้ ก็น่าจะต้องถอยกลับกลับไป recon ก่อนนะครับ โอเค อ๋อโจมตี dark มาเพื่อน มา เดี๋ยวช่วยโซนให้ ตีเลย บับบูเขาเกิดพอดีด้วยนะ จะมีใครมาหรือเปล่า ดูเหมือนตอนนี้นาคอสเขาเอาหยอด เอ้ย ไม่ได้ โอเคครับ เคลียร์คลิปตรงกลางครับ เดี๋ยวน่าจะมี fight สุดท้ายแล้วแหละ ผมว่านะ นั่นเราน่าจะได้จบแล้วแหละ เดินกันเป็นกลุ่มเข้าไว้ครับ late game แล้ว โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนเราอยู่กันครบแล้วนะครับ ด้านบน แล้ว โอ้ไอริเข้าตีมาเลยวะเพิ่มโล่ไป สวย ดีมากเพื่อน โอ้โห ผมเกือบจะโดนแช่แข็งเลย โอ้นาคอสนาคอส ไม่เอา ไม่เอา ใจเย็น โอ้ โอ้แต่ผมยัง stun ให้เขาได้อยู่นะ โอ้ เมื่อไหร่จะได้จบเนี่ยเพื่อน นี่มันก็นานมากแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาอีกแล้ว โอ้โจ๊กเกอร์ ถอยไปเพื่อน เพิ่มเกาะให้ สวย โอ้โจ๊กเกอร์ยังคิวได้อีกอะ โอ้ ไป เพิ่มเกาะให้ slow stun อะไรไม่รู้ เออ ใส่หมดนะครับ อ่ะ เราโชคดีที่เรารวม รวมกันได้สี่คนก่อนนะเมื่อกี้ เขามีมาแค่สามคน เขาก็เลยสู้เราไม่ได้ อันนี้น่าจะ น่าจะได้จบไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าต้องรอเพื่อนมา ไอเซนการ์นี่ยังไง อันติไป โอ้แล้วโจ๊กเกอร์เรียบร้อย หวังพึ่งได้นะ โจ๊กเกอร์ โอ้โหแล้วมีคนส่งข้อความมา โอเค ไปครับ เราน่าจะจบได้แล้วมั้ง แต่ไม่มีเพื่อนมาวะ เพื่อนเราไม่มาเลยนะ โหแล้วฝั่งเขาเกิดมาคนหนึ่งด้วย ผมถอยดีกว่า เพื่อนไม่มา โอเค ผมว่าเราน่าจะต้องถอยไปตั้งหลักกันก่อนครับ รอให้เพื่อนมาครบห้าคนก่อนนะ มันน่าจะได้จบจริงๆแล้วผมว่า นานมากแล้วนะครับเนี่ย โอเค ใครเอาบับบัวไปเลยเพื่อน แต่รีบมาวะ เขาไม่เอานะครับ มาเพื่อนโจมตีดาร์กเลย ผมเปิดให้ก่อนด้วยเด้อ มามาลงกลุ่มลงกลุ่ม เร็ว โอ้ แจนติเลยแล้วกัน ค่อยกลับบ้านไปเรื่อยๆครับ โอเค น่าได้ โอเค นี่เนี่ย อืม หรือว่าไม่ต้องกลับบ้านแล้วหรอ รู้สึกจะมีไฟนะครับ แต่เพื่อนเราไปปล่อยมังกรด้านล่างนะครับ เหมือนเพื่อนเราอยากได้สามทางนะ โอเค เราอยู่กับฟลอเรนติโนไปก่อนครับ มา มาแล้วเพื่อน โอ้ย แสนติ โดน กดฮิวให้อีก ไปยับยับเพื่อนสามทาง กดโล่ให้ เอา เอาให้หมด ตอนนี้มีอะไรใส่หมดครับ เพราะว่าจบละ น่าจะจบแล้วนะ ตอนเนี้ย โอเค จะเรียบร้อย อ่ะ โอเคครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการรีวิว skin Alice Chibi Skeleti นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ